สวัสดีพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องที่น่าฮักสุผู้สุคนค่ะ ตื่นเช้าของวันนี้นะคะ ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อซ้อมใหญ่นะคะ นี่อันนี้เป็นเวทีที่เฮาสิต้องเอามาทำเป็นกลุ่มปิดนะคะพ่อเสี่ยววิทูลผู้ใหญ่บ้านสายจวดขนของเองเลยพี่น้องขนของแต่เช้านะคะ ได้หลายรอบแล้ว อ่ะอันนี้รับหน้าที่เป็นคอนวอยเองเลยค่ะ มาพี่น้องเฮารับหน้าที่เป็นคอนวอยเองเลยนะคะ เดี๋ยวแม่พรก็จะไปเบิ่งกับข้าวกับน้ำอยู่ครัวว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนี่ยตื่นขึ้นยามเช้ามื้อนี้ค่ะ ก็มีแม่กบนะคะ ไตตันแม่กบผู้ใหญ่บ้านพ่อวิทูลเอาหมู่เจ้าลุยมื้อนี้ตอนแรกเพิ่นสิเฮ็ดเวทีน้อยๆดอกพี่น้องเอาไปมาก็เอาเป็นเวทีใหญ่คือเก่าอยู่นี่ค่ะเฮาก็สิทำการไลฟ์สดกลุ่มปิดณสถานที่ตรงนี้นะคะมื้อนี้ก็สิเอาไฟเอาหยังมาลงเครื่องเสียงนะคะเฮ็ดอยู่ในสถานที่ของเฮาพี่น้องถือว่าเป็นเวทีกลางแจ้งเลยนี่ล่ะหม้องที่เฮาเทปูนใหม่นี่ล่ะพี่น้องในสถานที่มันก็เหมาะกว่ากันเนาะสำบายพร้อมพี่น้องอยู่ในบริเวณของเฮาพร้อมสำบายนะคะพี่น้องออกกำลังกายแต่เช้าเลยเอาครับครับโอ้อันนี้คือสิบ่ย้านกล้ามขึ้นแล้วเนาะนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ
คือสิบ่ย้านกล้ามขึ้นแล้วเนาะนี่เนาะ
ลุยรอบสอบก่อน
ตื่นขึ้นจัดเลยพี่น้องบ่ธรรมดาเด้พุ่นตื่นขึ้นจัดแต่เช้าเลยค่ะแม่กบบ่ธรรมดาเอาพี่น้องเอามาแล้วมาแล้วหลายรอบเลยดิพี่น้องมาแล้วมาแล้วเป็นคอนวอยมื้อนี้ทำหน้าที่เป็นเพชรคอนวอยนะคะ ปาดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
พนักงานใหม่
พนักงานใหม่
อันนี้อยู่ในช่วงทดลองงานเนี่ยค่ะ
แม่นบ่
ผ่านบ่ผ่านเดี๋ยวแม่กบสิพิจารณา
อยู่ในช่วงทดลองงานพี่น้องโอ้ได้หลายรอบแล้วเด้ได้หลายรอบแล้วตื่นขึ้นมานี่ได้หลายรอบแล้วพนักงานใหม่
เขาให้รับผิดชอบยกครอบ
หืม
เขาให้ยกรับผิดชอบยกครอบ
ยกครอบ
มือเสือ
โอ้ เฮายกมาเป็นบางส่วนพี่น้อง หลังจากแล้ว EP 7นะคะ กะ เอา EP 7 EP 8ก็ว่ากันไปพี่น้องแต่ว่าตรงนี้เราก็เฮาก็สิเสริมสิแต่งเป็นเวทีใหญ่อีกที่หนึ่งว่าเวทีใหญ่เฮาสิออกมาในรูปแบบประมาณใดนะคะพี่น้องเบิ่งค่อยลุ้นกันค่ะ EP ใหญ่ของเรา ช่วง เปิดฤดูกาลวันที่28 29พี่น้องก็สิได้เห็นเต็มรูปแบบเนาะ สู้ไม่สู้
โอ้ เดี๋ยวประมาณ 70% ค่ะอีก
<laughs>
70% กันแล้วค่ะ
โอ้
70% กันแล้ว
สุดยอดสุดยอด
30% ไม่บอกผิด
อ๋อเอาว่าสู้ไม่สู้แล้วว่าอู้ว่าสันไม่กบ อันนั้นเอา บาดนี้เอารถไปใส่เลยเด้บาดนี้พี่น้องหลายรอบแล้วสิแม่นเมื่อยวะ เอารถไปใส่แล้วบาดนี้ หมู่เจ้ามีรถอยู่ก็บ่เอารถไปใส่แต่ที่แรกเนาะพากันขนแต่ว่าจักว่าจักรอบแล้ว พากันเอารถไปใส่แล้วบาดนี้
เอาไปเอาไป
โอ้ คักแท้
มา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  สายหานสายหาน
<laughs> พี่น้อง คุณนะ
เอา
<laughs>
มาเลยสายหาน
เครื่องทุนแรงได้บาทนี้ใช้รถขนเลยได้บาท เอาหมู่เจ้า จัดไป จัดไปจัดไป
โอ้ ด้วย มา เอา
โอ้ จัดไป ลุยแต่เช้าเลยวันนี้เอา เนาะ เอาก็สิบ่ได้ซื้อสีมาทาเลยบ่ หืม
ต่อไปจังว่ากัน
ค่ะพี่น้องเอา
ตามแดดเพราะท่านได้แก่ต้องเผาเฮ็ด
ซ้ำมันยังเศร้าอยู่แดด
แก่ในนาแลเด้
<laughs> แดดแก่มาน่าสิแลเพิ่นว่า ฟ้าวเฮ็ดแต่เช้า
ลูกๆก็บ่ทันได้ตื่นเนาะสิหาบ่ได้
ถ้าบ่ได้ ต้องเฮ็ดเองตัว
บ่ได้ซีเรียส เคยเห็นแล้ว แน่นอน
ถุงมือก็บ่ใส่ นั่นเด้ก็ว่างอยู่นั่นเด้
จับบ่ถนัด
โอ้บ่ถนัด
มือด้านแล้วไปทำลังมองไฟ มือแตก
มันติจับไม่ได้พี่น้องเลย
ผู้สาวจับมือบ่ได้เลยมือแตกมือหยา
เขาสิว่ามันมือเลยมันหยังแล้ว
มือติดกบ
มือหรือตีนกบเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าคันผู้สาวมาจับมือนี่เขาสิว่ามือหรือตีนกบเขาสิว่าว่าซ่าน รู้จักเจ้าของอยู่เนาะ
ใส่
อยู่ในกระเป๋าแม่
ราคาละ25ตัว ไป จวดครับ มา
จะเบิ่งดากรถมันปิดบ่สนิทเด้ดากรถ มันปิดบ่เข้ามันปิดบ่เข้าแล้วมื้อคืนล่ะ
ไป โอ้
จัดไป
ใส่ของหนักมันก็ธรรมดาแหละ ทำงานก่อน
ทำงานก่อนลูกอุ้ยพระเอกเริ่มทยอยตื่นแล้วพี่น้อง
น้ำแดดบ่ทันได้แก่
ไป อันนี้บ่รอรถเล่นมาเนี่ยอันนี้บ่รอรถเล่นมานี่
บ่ค่ะ อันนี้สายเดินค่ะ
สายเดิน <laughs> โอ้สุดยอดเลยแม่กบตื่นแต่เช้าพี่น้องตื่นแต่เช้าล้างถ้วยล้างซ้ำเฮ็ดสะอาดทั้งครัวแล้วก็มาขนเหล็กโอ้ยมันสุดยอดคัก มันธรรมดา มันน่ะ ตื่นแต่เช้าเฮ็ดเวียกแล้วก็ทั้งครัวแล้วก็มาขนเหล็ก นะคะ พระเอกของเราพระเอกไปของเรานะคะตื่นขึ้นมาก็มาทำงานต่อค่ะ นี่ <laughs> พระเอกลิเกข่อยพี่น้องเอ้ย ไหวไหมล่ะลูก <laughs> เสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่อ่ะลูก อันนี้รับบทเป็น ช่วงนี้รับบทเป็นเพชรคอนวอยนะคะ นี่ก็บ่ใส่เสื้อคือกันบาดนี้ ผมเจ้า ตื่นเบิด สู้ไหม
ฟู
ฮะ
ฟู
ฟู โอ้ย อู้ไม่อู้
ไม่
พระเอกลิเกเงินล้าน วันนี้รับบทเป็นเพชรคอนวอย โอ้ยเนาะ สู้ๆค่ะลูก
ฟูไม่ฟูฟู เอาขึ้นรถเขาก่อน นั่งใส่เลย เอาตีนเป็ด ตีนไก่เอาไปได้บ่
นี่เด้นี่มันเย็นอยู่เด้เอา มาซิมเบิ่งนี่มันเย็นอยู่
เพิ่มพลัง
เพิ่มพลัง
ครับพี่น้องไหม
มันก็เย็นอยู่
โอเคอยู่ก็ได้ ไปตัดเอา
เอาไหมลูกอ่ะ เนี่ยมันเย็นอยู่มันกินได้อยู่
ขอบคุณครับ
ครับ ครับลูก เพิ่มพลังไหม เพิ่มพลังไหมที่รัก
พลังลดเลยวะ
เอาเห็นว่าจังไหนสนะ ฮะ เอาแม่เอามาเพิ่มพลังนี่เอาจะขวดนี่เอา เนี่ยเอาเนี่ย เพิ่มพลังสักขวดนี่ เพราะว่าที่รักยังไงว่าพลังลดเลยว่าสัน โอ้ยเสียว่า
เอาพลังเพิ่ม
โอ้พลังเพิ่มกับว่าเนี่ย โอ้ย
ตีนเป็ดมาให้น้ำจักหกตัวนะ ตีนเป็ดตีนเป็ด ก็จะทำแคนบล็อกข้างหน้า
เอาน่ะไปส่งเพิ่นน้ำเด้อเอาใส่รถถ่ายรถไปส่งเพิ่น ไอ้ ตัวเนี่ย เอาไหม จวด
เปิดให้กินแน่
อ้าว อุ้ยมันมีมือไหมมือบ่ว่าง
จบ อีไปเอาไหม จับขวดไหม โอเค เดี๋ยวมา
เดี๋ยวสิ มาลุกมา เพิ่มพลังก่อน เย็นอยู่มันเย็น เย็นพอดี
ยืดใจ
ครับ
ฮะ
คันนี้เขา ใส่บ่คัน
คันไหน
คันใหญ่หรือเปล่า
คันใหญ่เลยเนาะ
ซื้อรถอยู่
เดี๋ยววัด เอาไปกับอันนี้ตัวนี้เป็นแบบไหนบ้าง เอาได้ปะ ต้องตัวเลย
แม่กบเอาสปอนเซอร์บ่ เอาบ่ยังอยู่
แม่ก็บอกแม่
ยังอยู่สปอนเซอร์เอาบ่ยังอยู่ ขยันขันแข็งไหม แล้วกบกับไตตันพี่น้องบ่ธรรมดาตื่นแต่เช้าพร้อม ตื่นแต่เช้ามากเลย มื้อนี้ก็หูเมียก็ลุกคือกันมื้อนี้ก็ได้ ดากร้อนแล้วนอนบ่หลับ
ต้นพิษกบแบก
แฮงจ่อเข้ามาแฮงจ่อเข้ามาแฮงพากันนอนก็บ่ได้บาดนี้
สูงบ่ กินตรงมันลอย
ถ้ามึงรอดก็
สลับไปได้มัน ข้างล่างมันออกก็ได้ข้างล่างมันแหน่นมันต้องใส่ข้างเนี่ย จะแบ่งตีนไปครบทุกฟังไปนี่
ทำดีโอเคแต่มันโดนสูงต่อ
ล่าง
ขาอย่างตึงดึง ดึงดึงแล้วแบบ พอดึงขาตึงดึงขาตึง
เราต้องหา
โอ้ย
ขามัน เอาลงขาหน่อยก่อนเลยขาลงก่อน
เดี๋ยว
ไป วางมือ
ต้นนี้ เหลือตูหมูมันตัดออกเลย โอ้ยแต่กระดาษว่ากันล้น ก็ดีแบบ เดี๋ยว เอาหนึ่งกับเนี่ยแบบนั้น นี่มัน
มาเรื่องของเรามันติดอันนี้
เนี่ย หลังเลยนะ
ฟังนี่บ่ได้ยึด
ตัวนั้น ท่านมันเคยกับเปลี่ยนว่างก็อยู่ได้ก็ได้เปลี่ยนอย่างไร
อ่ะเดี๋ยวแม่พรสิพาพี่น้องไปเบิ่งอาหารทางครัวไปที่นี่เพราะว่าใช้ลูกชายไปซื้อแล้วใส่ซักจิกไปซื้ออาหารมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่พรไปเบิ่งกับข้าวทางครัวกันเด้อพี่น้องเฮาเด้อคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวสวยๆจักหน่อย สิทำการไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอ่ะไปกับข้าวกับน้ำให้ลูกๆกันเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ